นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะ หลังฉีดกัปตันเมธาบิวแล้วนะครับ แมลงเนี่ยจะแห้งตุ๋ยแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นต้นพริกที่ผมฉีดนะครับ ต้นพริกบ้านผมเนี่ยใหญ่มากสูงมากทุกคน นี่มาดูดู นี่ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือแมลงที่แห้งนะครับ โดนกัปตันเมธาบิวแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน มีเยอะมากเลย นี่ ตรงนี้ก็มีอีกเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่แมลงเขาจะแห้งแบบนี้เลยนะ วันแรกเนี่ยเมื่อเขาได้รับเชื้อแล้วเนี่ยเขาจะมีอาการป่วยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย3 วันเขาจะแห้งแล้วก็ตุ๋ยไปในที่สุดนะครับ พืชผักสวนครัวใช้ได้หมด แนะนำเลยนะทุกคนเพลี้ยไฟไรแดงหนอนแมลงต่างๆ จะไม่มีมารบกวนเราอีกเลยนะครับ ใช้สารชีวภาพกัปตันเมธาบิว เชื้อเมไทลเซียมบวกบิวเวเรียนะครับ ตัวนี้เป็นเพาะเชื้อในห้องแลบนะครับทุกคนใช้ได้ทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ประดับนะครับพิกัดไม่ต้องไปตามหาที่ไหนผมแนบเอาไว้ให้แล้วในตะกร้านี้นะไม่เห็นตะกร้าแสดงว่าของหมดตอนนี้เขามีโปรโมชั่นจัดส่งให้ฟรีด้วยนะ